อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆน้อยทําสวนจ้า มาแล้วค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมา อยู่ที่หน้าบ้านนะคะมาดูต้นกระเจี๊ยบที่กำลังเจริญเติบโตนะคะกระเจี๊ยบ ลำต้นสีแดงนะคะก้านสีแดงใบ จะมี บริเวณแฉกนะคะเป็นสีแดงเนาะแต่ใบเขาก็จะสีเขียวค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆมีไหมคะพันธุ์นี้แล้วก็ดกด้วยนะคะ ดกฝักใหญ่ฝักยาวนะคะแล้วก็เนื้อจะอร่อยค่ะเนื้อเยอะค่ะพันธุ์นี้เนื้อจะเยอะนะคะ กระเจี๊ยบสีออกไม่เขียวนะคะออกขาวๆนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเรียกว่ากระเจี๊ยบเขียวนะคะ คนละพันธุ์กับกระเจี๊ยบ นี่มีหลายพันธุ์นะคะเพื่อนๆหลายพันธุ์มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีพันธุ์ที่ฝักเป็นสีแดงด้วยนะคะแล้วก็ฝักสีเขียวเข้มนะสีเขียวอ่อนสีขาวๆ เนาะฝักสั้นฝักยาว นะมีหลายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ส่วนที่น้อยเอามาปลูกนี่ก็จะเป็น พันธุ์สีออกขาวๆนะคะเขียวอ่อนๆเนาะเหลืองๆนิดนึงนะคะ ฝักใหญ่อร่อยค่ะอันนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆมีดอกแล้วค่ะเร็วมากเลยค่ะกระเจี๊ยบพันธุ์นี้น่าจะเป็นกระเจี๊ยบเบานะคะปลูกไม่กี่วันไม่ถึงเดือนนะคะเพื่อนๆเป็นดอกแล้วค่ะ อันนี้น้อยก็ปลูกแซมอ้อยฝั่งทางด้านโน้นนะคะฝั่งแปลงตรงกลางฝั่งโน้นนะคะแล้วก็แปลงโน้นนะคะ 4 5 6 กอนะคะตรงกลางก็ปลูกแซมกับอ้อยแล้วก็ฝั่งนี้น้อยยังไม่ได้ปลูกนะคะมีแต่อ้อยน้อยจะนำกระเจี๊ยบมาแซมขุดหลุมเอาไว้แล้วค่ะ ขุดหลุมยาวไปโน้นละ เดี๋ยวมาแกะกระเจี๊ยบก่อนค่ะ มาค่ะนั่งแกะหน้าบ้านเลยค่ะนี่ก็เป็นทรายล้างนะคะแล้วก็ มีต้นกระเจี๊ยบติดกับทรายล้างเลยค่ะเดินลงมาเก็บกินได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็นั่งแกะตรงนี้เลยค่ะเช้าๆอากาศดีค่ะภูเก็ตฝนตกนะคะเมื่อวานตกทั้งวันเลยค่ะอากาศสดชื่นมากและนี่ก็คืออ้อยดำไต้หวัน by แม่น้อย by แม่น้อยนะคะ ฝากชมเพจอ้อยดำไต้หวัน by แม่น้อยนะคะ มีพันธุ์อ้อยที่จะ แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ ในราคาที่รับรองว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอนเลยนะคะ ฝากด้วยค่ะอ้อยดำไต้หวัน by แม่น้อยนะคะเข้าไปชมเพจได้นะคะขอบคุณหลายๆที่ส่งฮักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ ขอบคุณหลายๆนะคะ อ่ะ มาดูกระเจี๊ยบกันดีกว่าพันกระเจี๊ยบอันนี้ หลานของ หลานเก็บมาให้นะคะบ้านอาเจกค่ะ นี่อันนี้ก็นานนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะใช้ได้ เนาะเดี๋ยวน้อยจะแกะแล้วก็พาไปปลูก เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะปลูกกระเจี๊ยบพันธุ์นี้นะคะที่น้อยบอกนี่ก็นี่เนาะ น้อยแบ่งปันได้นะคะเดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงก็เพื่อนๆลงชื่อไว้ใต้คลิปเลยนะคะชื่อที่อยู่เนาะ เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวถ้าไม่พออันนี้เดี๋ยวน้อยจะเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ต้นนะคะ เอาไว้แบ่งปันเพราะว่าเยอะแยะค่ะเพื่อนๆนะใครอยากจะปลูกนะคะ พิมพ์ที่อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า ไม่ใช่ปัญหาเนาะเพื่อนๆอยากจะปลูกไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องไปหาซื้อค่ะแบ่งกันได้ เดี๋ยวน้อยส่งใส่ซองไปให้เลย มือก็คอยแต่จะโดนกล้องนี่แหละ ปลูกหลุมนึงก็ สัก 3-4 เมล็ดหรือ5เมล็ด ถ้ามีเยอะก็ใส่5เมล็ดเนาะกันเสียแต่ว่าเมล็ดอันนี้เพิ่ง เก็บใหม่ๆไม่น่าจะเสียน่าจะสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวน้อยจะใส่ไปให้สัก 5-6 เมล็ดนะคะเพื่อนๆเอาไปขยายพันธุ์เองนะ หมายถึงว่าถ้ามีคนอยากได้เยอะนะคะถ้าคนอยากได้ไม่เยอะนะก็จะใส่ไปให้เยอะๆหน่อย คอยดูว่ามีเพื่อนอยากได้เยอะไหม มีเพื่อนบอกว่าอยากจะปลูกนะคะบอกว่าไม่เคยเห็นพันธุ์นี้เหมือนกัน น้อยก็ไม่เคยเห็นค่ะเพิ่งเห็นอาเจกไม่รู้ไปหามาจากไหน นี่ก็ได้ พอสมควร โอ้ย ท่อนใหญ่มาก อันนี้น้อยจะไม่ไปกินไม่ไปปลูกนะคะจะกินค่ะนี่ เห็นไหมหวานกรอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆปอกแล้วก็ควั่นแช่ตู้เย็นเอาไว้เย็นๆนะคะมากินเวลาเหนื่อยๆทำงานในสวนเหนื่อยๆแล้วไปเปิดกิน เคี้ยวไปนี่หวานนะคะ หอมกลุ่นขึ้นไปในจมูกเลยนะคะความหอมของอ้อยนี่นะคะ เพียงแค่เราตัดนะคะที่กอนะคะ เราไปตัดเขาที่กออ้อยนะคะกลิ่นก็หอมโชยขึ้นมาแบบน่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆ โปรโมท <laughs> ใส่แก้ว เอา <laughs> คือหาง่ายๆนะคะ พลาสติกที่กล่องไข่นะคะ กล่องที่ใส่ไข่มา พอดีน้อย อยู่หน้าบ้านกล่องอันนี้จะเอาไว้หน้าบ้านพอดีเลย ก็เลย หยิบง่ายดีนะคะเดี๋ยวเพื่อนว่าทำไมเอาอันนี้มาใส่นะคะมันหยิบง่ายค่ะเพื่อนมันรวดเร็วทันใจไม่ต้องไปเที่ยวหา อะไรในบ้านอีกนะคะ นี่ค่ะได้พอสมควรไปปลูกกัน นี่จ้ะเพื่อนๆได้ขุดหลุมเอาไว้แล้วนะคะ ก็ลึกนิดนึงนะคะเวลาเขางอกออกมาจะได้ โคนจะได้แบบอยู่ข้างล่างนะคะจะได้ไม่โยกเยกนะคะเพื่อนๆก็อยู่กับอ้อยดำไต้หวันไปนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมอ้อยไหนก็งามเห็นไหมคะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็งามงามฝั่งนี้ปลูกก่อน1วันนะคะอ้อยก็โตกว่าฝั่งนี้เยอะพอสมควรนะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็คงทันกันเนาะ นี่ค่ะกระเจี๊ยบ อ่ะให้ดู ติดดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆพิมพ์ที่อยู่มาเลยนะคะเพื่อนๆที่รักการปลูกชอบปลูกแล้วก็อยาก ได้เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบนะคะสีต้นสีแดงฝักใหญ่ๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะจะใส่เยอะๆหน่อยค่อยถอนทิ้งเอา ชอบให้เขางอกเยอะๆแล้วถอนทิ้งเอาค่ะ เดี๋ยวค่อยมากลบแล้วกันเนาะมือจะเลอะ นี่ค่ะ เอากระเด็นหมด ตอนนี้หน้าฝนเข้าหน้าฝนแล้วกำลัง เหมาะที่จะปลูกพืชผักนะคะสวนครัว เนาะ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้น้อยตัดผักโขมนะคะต้นใหญ่ๆมากเลยไม่กินค่ะเบื่อก็เลยตัดแล้วก็มากองไว้ตรงนี้ให้เป็นปุ๋ยนะคะ ผักโขมที่ใบใหญ่ๆนะคะที่น้อยเคยพา ชมเมื่อ คลิปที่ผ่านมาอีกแล้ว มีคลิปที่ผ่านมาหลายคลิป เรียบร้อย แม่เดี๋ยวเขาก็งอกมานะคะ เดี๋ยวน้อยจะมากลบเองดีกว่าเดี๋ยวมือเลอะเนาะ เพราะว่าเราต้อง กดกล้องด้วย นี่ค่ะนี่ก็ฝั่งนู้นก็ เป็นดอกกันหมดแล้วค่ะเพื่อนๆกระเจี๊ยบ ติดดอกกันหมดแล้วค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเป็นดอกกันหมดแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วก็ทยอยกินไปรุ่นนี้ก็โตมาทีหลังก็กินทีหลังเนาะ ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเรา ปลูกแบบโตทีเดียวเลยก็จะกินไม่ทันนะคะ เห็นไหม นี่ อ่ะดูเบิ่งงามค่ะงาม อันนี้ก็เป็นต้น ถั่วเขียวเนาะ ถั่วเขียวก็ มีฝักแล้วค่ะ อันนี้เป็นถั่วเขียวที่เก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ ก็ เอาพันธุ์มาจากบ้านอาจิกนั่นแหละค่ะ 2-3 ฝักก็ มาขุดหลุมได้ เนี่ยค่ะ 3-4 ต้น 3-4 หลุม หลุมหนึ่งก็3 ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่าลืมทานผักทุกมื้อด้วยนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ